สวัสดีครับ
อันนี้สั่งตรงมาจากสปปลาวค่ะ
อ่านี่นะครับนี่คือพี่หางแฮ้มนะครับเป็นเจ้าถิ่นของทางฝั่งลาวนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่หางแฮ้มจะโชว์การขึ้นเขาด้วยความเร็วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ
ไหวไหมเนี่ยไหวไหมเนี่ย
ปั๊บ นี่ขาแรงผู้หญิงของเราคนนี้
โอ้เมื่อคืนก๋วยเตี๋ยวอร่อยมากเลยอ่ะขอบอกแต่ว่ามีใครบางคนนะแอบกินสองต่อสองโอ้ยแย่จัง
เขาไม่ได้เรียกว่าแอบเขาไปกันตรงๆเลย
ยังไม่ได้ไปเป็นลมแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่ชง
แย่เลย
ไปไป อ่าออกกันเลยครับไปเลยครับ มาแล้วครับหัวหน้าทีม สบายดีเปล่า
ไปดี
โอ้โหหัวลากมา อีกชุดหนึ่งกำลังตามมานะครับ เอาละครับ หัวหน้าทีมมาแล้วหัวลากไปเลย โอ้โหลุยจริงๆแล้วคน อ้าวซอยหน่อยซอยหน่อยรอบขาซอยหน่อย
เอาพระรามเจ็ดครับ
โอ้โห
แล้ว เนินเนินจากไอ้ แถวขายทุเรียนเยอะอะ แค่นั้นก็อ้วกแล้ว
อืมครับ
เนินก่อนถึงร้านกาแฟ
เป็นไงครับกล่องนั้นมีสมบัติอะไรครับ
อ๋อกล่องนี้โดนย้อมแมวครับแบก
เรามาดูกันครับ
แบกมา
เห็นจากกล่องอย่างนี้นะครับ
แบกมาตั้งแต่ช่องแม็ก
แล้วเราดูครับว่ามันมีอะไรครับ
แบกมาตั้งแต่ช่องแม็ก
อ้าวแบกมาทำไมเนี่ย
<laughs> แบกมาตั้งแต่ช่องแม็กฮะ เหนื่อย
เอาเปล่าเนาะ ขนมไม่หนักให้หนักกล่อง
ถูกเดียวพอแล้วพี่